นะก็เราได้รู้หัวข้อกันแล้วนะครับว่าเราจะพูดถึงจะเป็นอ่านคนในลักษณะอ่านเป็นรู้ว่าพฤติกรรมของเขาลักษณะนิสัยพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นคนพฤติกรรมลักษณะยังไง อันนี้จะเป็นจิตวิทยาที่นักจิตวิทยาเป็นคนคิดค้นนะครับ อันนี้จะผมจะไม่ได้พูดว่าผมคิดเองนะ แต่จะอ้างอิงทฤษฎีของนักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะครับ อ่านคนเนี่ยนะครับในห้านาที แต่ผมไม่ได้พูดห้านาทีนะ ผมพูดแค่ยี่สิบนาทีพอนะครับยี่สิบนาทียี่สิบนาที แต่ให้รู้พื้นฐานว่าพฤติกรรมนิสัยของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยจะจัดกรุ๊ปแบ่งเป็นสี่กรุ๊ปยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็คนเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ เราจะจัดกรุ๊ปแบ่งคน เราเจอคนคนหนึ่งนะครับ เราจะอ่านพฤติกรรมอ่านนิสัยอุปนิสัยของเขาเนี่ยเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจคนด้วยนะครับ จะใช้วิธีหรือเทคนิคไหนในการที่จะโน้มน้าวใจเขาได้ ดีไหม ถ้าดีกดหนึ่ง <laughs> อันนี้สำหรับคนที่จะเป็นทำงานเกี่ยวกับงานขายเนาะงานขายด้วยนะครับ หรือคนที่ทำงานเป็นทีมเป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เป็นการดูแลบุคลากรของเราเพิ่มศักยภาพของลูกน้องอ่าหรือคนร่วมงานนะครับ เพื่อลดความขัดแย้งด้วยนะครับ เพิ่มบรรยากาศที่ดีในการทำงานเป็นทีมนะครับ ชื่อคนที่คิดค้นวิธีนี้นะครับ คือดรวิลเลียมมาสตันนะครับ นานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีช่วงอายุของเขาคือ หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นานมากแล้วนะครับ โอเคนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาพูดถึงลักษณะของคนก่อนนะครับ คนแต่ละคนเนี่ยก็นิสัยใจคอไม่เหมือนกัน เราจะรู้นิสัยใจคอเขายังไง นักจิตวิทยาเนี่ยก็แนะนำว่าเราแบ่งสามารถแบ่งได้สี่กลุ่มด้วยกันนะครับ คนสี่กลุ่มนี้นะครับแล้วเป็น D I S C สี่เราต้องรู้ก่อนนะครับ เราก็ต้องจัดกลุ่มก่อนนะครับ ว่าลักษณะของเขาเนี่ยลักษณะยังไง กลุ่มแรกเลยนี่ คนกลุ่มแรกตรงไปตรงมามีหลักการชอบเอาชนะชอบริเริ่มกล้าตัดสินใจชอบท้าทายช่างสังเกตเปลี่ยนความสนใจเร็ว ไม่ชอบถูกเอาเปรียบตัดสินใจด้วยตนเอง มุ่งที่เป้าหมายตรงประเด็นชอบข้อเท็จจริงทำให้ถึงที่สุดไม่ชอบกฎเกณฑ์ไม่ชอบถูกบังคับ ใครเป็นกลุ่มกลุ่มนี้บ้างครับ คนกลุ่มนี้นะครับลักษณะของเขาเนี่ยก็คือมุ่งผลลัพธ์ มุ่งที่ผลลัพธ์เลย งานต้องสำเร็จนะครับงานงานสำเร็จอาจจะไม่มองเรื่องของคนด้วยซ้ำนะครับต้องงานต้องมาก่อนเลยครับจุดเด่นของเขาคือไม่กลัวปัญหานะครับชอบความท้าทายเป็นตัวของตัวเองตรงไปตรงมามีความมั่นใจกล้าแสดงมุ่งมั่นเป้าหมายและผลงานนะครับกล้าริเริ่มแนวคิดใหม่กล้าเปลี่ยนแปลงมีวิสัยทัศน์มองไปข้างหน้ามองภาพใหญ่คล่องแคล่วจัดการงานได้รวดเร็วใครเป็นบ้างนะครับใครเป็นอย่างนี้เลยเรานี่แหละนะครับชอบความท้าทายนะครับคล่องแคล่วว่องไวทำอะไรรวดเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับนะครับแต่สิ่งที่ คนกลุ่มนี้ครับกลุ่ม D นะครับอ่าลืมบอกไปครับกลุ่ม D เนี่ยเรียกว่าเป็น dominant ครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับกลุ่มนี้ครับถ้าในเชิงแบบคนลบนะครับทางลบนิดนึงครับมีแนวโน้มที่จะเนี่ยออกเนี่ยเป็นแนวผลักดันเขาเรียกเป็นเคี่ยวเข็นผู้อื่นมากเคี่ยวเข็นนะครับแกบังคับด้วยนะครับแล้วก็มักจะหงุดหงิดแล้วก็ผู้ที่ผู้ที่ก้าวตามไทดีเนี่ยไม่ทันเนี่ยเขาจะหงุดหงิดมากเลยครับคือพูดเข้าไปเร็วอ่ะถ้าถ้าสมองเขาคนที่เขาคุยด้วยตามไม่ทันเนี่ยเขาจะเริ่มหงุดหงิดนะครับคิดเร็วทำเร็วกล้าเสี่ยงอาอาจจะเสี่ยงในเรื่องที่คือคิดไม่รอบคอบครับใช้คำพูดที่ห้วนๆตรงๆนะครับหรืออ่าพูดเชิงออกออกคำสั่งครับใจร้อนเบื่อง่ายโกรธง่ายนะครับคือคนที่เราไปพบนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มไทยดีนะครับสมมติเราไปขายของให้เขาเนี่ยเราจะโน้มโน้มน้าวใจเขาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมพูดทีหลังดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพูดแต่ละไทยไปก่อนนะครับว่าว่าเราจะเราสมมติว่าเราจะไปขายของให้กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเรามีวิธีการใดๆเดี๋ยวผมอธิบายสรุปตอนท้ายนะครับเดี๋ยวผมบอกแต่ละกลุ่มก่อนนะครับอ่ะ กลุ่มนี้ D แล้วก็มา I นะครับ Type I นะครับเขาเรียกเป็น influence นี่เอาออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับคนกลุ่มนี้นะครับเข้ากับคนง่ายเปลี่ยนความสนใจเร็วทำงานเป็นทีมเบื่อง่ายชอบเข้าสังคมต้องการการยอมรับชอบพูดคุยชอบอยากรู้อยากเห็นไม่ชอบกฎเกณฑ์มีความมั่นใจมองมองเชิงบวกชักจูงโน้มน้าวชอบช่วยเหลือชอบลองสิ่งใหม่ๆมีความคิดสร้างสรรค์ชอบความอิสระไงใครอยู่กลุ่มนี้บ้างนะครับโอเคครับต่อนะครับก็คนกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกเป็นคนช่างพูดมีสีสันนะครับ มนุษยสัมพันธ์ดีเรียกว่าเป็นดีเลิศมากเลยครับคือคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะด้วยนะครับถามคำตอบห้าคำอ่ะคือคือเขาเป็นคนช่างพูดนะครับอ่าต้องการที่จะเปิดโอกาสให้เขาพูดชอบพรรณนาเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นอกกรอบด้วยนะครับนะครับแล้วก็มีการพูดที่เป็นศิลปะนิดนึงในการพูดลักษณะรักษาน้ำใจคนอะไรประมาณนี้นะครับกล้าแสดงออกนะครับสนใจความรู้สึกคนนะครับชอบการชมใครเป็นคนกลุ่มนี้บ้างนะครับสิ่งที่มีแนวโน้มที่จะติดแนวทางเดิมนะครับวิธีการเดิมๆไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคก็คนกลุ่มนี้นะครับก็ลักษณะนิสัยพื้นฐานอย่างนี้นะครับกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่ม S S นะครับ Steady นะครับออกเสียงถูกหรือเปล่าทำงานเป็นทีมสุภาพรอบคอบชอบคำชมเชยเกรงใจอดทนเพียรพยายามให้ความร่วมมือมีหลักการเข้าใจผู้อื่นไม่ชอบความขัดแย้งช่างสังเกตพูดน้อยมีน้ำใจรับฟังความคิดเห็นจริงใจโอเคก็ใครอยู่กลุ่มนี้บ้างนี่ถามทั้งเจ็ดคนเจ็ดท่านที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับผมเองครับผมเป็นถ้าถ้าจัดอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของคนไทป์ S ผมเองนะนี่ครับกลุ่มต่อไปกลุ่ม Type C นะครับมีหลักการเป็นระบบพูดน้อยวิเคราะห์แม่นยำรอบคอบวางแผนช่างสังเกตรับฟังความคิดเห็นจริงจังกับงานอชอบความมีเหตุผลเน้นความถูกต้องมาตรฐานสูงไม่ชอบถูกบังคับนะครับชอบข้อเท็จจริงสนใจในรายละเอียดกลุ่ม Type C นะครับเป็นคือเรียกว่าเป็นคนที่เป๊ะนะครับตามระเบียบแบบแผนนะครับชอบกฎระเบียบไม่ค่อยจะแสดงออกนะครับเป็นออกกึ่งกึ่งเงียบด้วยซ้ำนะครับใช้เวลาในการใช้เวลานานในการตัดสินใจนะครับคนกลุ่มกลุ่มนี้ใครเป็นกลุ่มคน Type C บ้างทั้งหกท่านในนี้ <laughs> มีไหมฮะกลุ่ม Type C นะครับก็เรียกเป็นคนมาตรฐานสูงนะครับถ้าออกในแนวเชิงลบหน่อยก็คือเก็บเป็นคนเก็บความความคิดเห็นความรู้สึกส่วนตัวระแวงไม่ค่อยไว้วางใจผู้อื่นนะครับรู้สึกกระทบใจได้ง่ายนะครับถ้าได้รับความเอ่อถ้ารับคำตำหนิวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจจะถูกของงาน รู้สึกกระทบอ่าเอาใหม่นะครับรู้สึกกระทบใจได้ง่ายถ้าได้รับคำตำหนิวิพากษ์วิจารณ์งานที่ตนทำอยู่ถ้าผมอ่านเนี่ยผมจะตะกุกตะกักทันทีถ้าเกิดผมก็ผมคิดว่าจะไม่อ่านแล้ว <laughs> โอเค อ่านคนในห้านาทีแล้วจะโน้โน้มน้าวให้สำเร็จได้ยังไงนะครับเอามาแบ่งเป็นอย่างนี้ก่อนเป็นตารางสี่ช่องอย่างนี้ก่อนนะครับ D I S C ตามตำแหน่งนี้นะครับอ่ะได้ Type D เนี่ยถ้าไปเจอเขาแล้วอุปสรรคนิสัยของเขาเนี่ยเข้มงวดควบคุม Type I ช่างพูดมีสีสันนะครับ Type S ใส่ใจเป็นมิตรเที่ยงตรง Type C เที่ยงตรงเป็นระบบนะครับถ้าพูดในเชิงถึงพฤติกรรมก่อน Type D กับ Type I เนี่ยจะมีพฤติกรรมเชิงรุกหมายถึงว่าเราเราไปเจอเขาเนี่ยครับเขาจะเป็นคนเริ่มพูดคุยกับเราก่อนครับทักทายอะไรก่อนเลยครับมีพฤติกรรมเชิงรุกนะครับเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาต้อนรับอย่างดีพูดคุยสนุกสนานนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคน Type I เนี่ยจะสนุกสนานเป็นพิเศษ Type D ก็อาจจะคุยคุยแบบก็แบบดีแบบถามคำตอบห้าคำก็ได้เหมือนกันนะครับ Type D เนี่ยก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ C กับ S เนี่ยพฤติกรรมเชิงรับหมายถึงว่าเข้าไปหาเขาเนี่ยนะครับผมผมเริ่มนะครับเราจะเริ่มอ่านใจคนห้านาทีนะครับสมมติว่าเราเจอคนคนหนึ่งนะครับเราจะแบ่งเขายังไงนะเริ่มที่ต้านเลยครับหนึ่งนาทีนะครับก็เมื่อกี้กี่นาทีไปแล้วนะครับ Type C กับ S เนี่ยนะครับเที่ยงตรงเป็นระบบใส่ใจเป็นมิตรเนี่ยจะมีพฤติกรรมเชิงรับหมายถึงว่าเราไปเจอเขาเนี่ยนะเราต้องเป็นคนเริ่มพูดคุยสร้างสายสัมพันธ์พูดคือทักทายพูดคุยกันก่อนนะครับเขาจะเป็นคนเชิงรับมากกว่า C กับ S ถ้าเราไปเจอคนคนหนึ่งนะครับพอพูดถึงจะเข้าลึกๆแล้วนะครับ Type D กับ Type C เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องงานเป็นหลักนะครับเน้นเรื่องงานเป็นหลัก Type I กับ S เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องคนนะครับไงต่อนะครับจุดเด่นที่คร่าวๆของ Type D แล้วกันนะครับตัวเองเขาเนี่ยต้องการให้ตัวเองเนี่ยเป็นจุดสนใจนะครับเราคุยกับเขาเนี่ยเราต้องแบบชื่นชมเขาก่อนเราจะโน้มน้าวแล้วขึ้นถึงขั้นตอนโน้มน้าวแล้วนะครับ Type D เนี่ยเขาเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นจุดสนใจนะครับเราต้องเหมือนว่าต้องชื่นชมเขาก่อนเขาชอบอิสระนะครับไม่ชอบกติกานะครับคน Type นี้ครับสมมติเราจะไปขายของให้เขานะครับหรือไปแนะนำอะไรสักอย่างให้เขาเนี่ยครับเขาจะมองที่ผลลัพธ์เลยถ้าใช่ แล้วเขาชอบเนี่ยเขาจะซื้อทันทีนะครับเราคุยกับเขาคุยที่ผลลัพธ์เลยกลุ่มกลุ่มคนไทยนี้นะครับอ่าเขาจะตัดสินใจรวดเร็วนะครับคือจะซื้อก็จะซื้อตอนนั้นนะครับถ้าคุยหลังจากนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับคนกลุ่มนี้ครับอ่าอันนี้อาจจะตัวเล็กไปเดี๋ยวผมไปที่สไลด์อันใหญ่อ๋ออันใหญ่หน่อยนะครับไทยดีเนี่ยคือคิดว่าตัวเองเป็นจุดเด่นชื่นชมก่อนนะครับชอบอิสระในไม่ชอบกติกาใช่ชอบซื้อทันทีต้องบอกที่ผลลัพธ์เลยนะครับแล้วก็ตัดสินใจรวดเร็วนะครับเราต้องปิดการขายเท่านั้นนะต้องปิดการขายขายของให้กลุ่มกลุ่มคนไทยนี้นะครับไทไอนะครับคือไทไอเนี่ยเราไปขายของให้เขาสมมตินะครับหรือแนะนำบริการเนี่ยเขาจะดูเรื่องของความสัมพันธ์เขากับคนที่เข้าไปขายมากกว่านะครับเขาซื้อเนี่ยอาจจะด้วยความเกรงใจหรือสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับคือเราสร้างสายสัมพันธ์นะคือเขามีแนวโน้มที่ซื้อจากสายสัมพันธ์นะครับกลุ่มคนไทยนี้ถ้าสายสัมพันธ์ดีนะครับคุยกับเขาได้ดีเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับเขาจะซื้อด้วยความที่เป็นสายสัมพันธ์นะครับสายสัมพันธ์ต้องมาก่อนเลยคนคนไทยนี้นะครับไทย เอส นะครับไทย เอส เนี่ยนะครับแต่โน้มน้าวเขาได้ยังไงครับคนกลุ่มนี้ครับต้องการข้อมูลนะครับใช้สมองเป็นหลักใช้สมองเป็นหลักเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะใช้สมองในการคิดตลอดเวลาสมมติว่าเราไปเสนอสินค้าบริการต่างๆเนี่ยเราต้องรอบรู้เรื่องของสินค้านั้นด้วยเพราะเขาก็เป็นคนที่หาข้อมูลอยู่แล้วครับสมมติว่าเขาจะไปซื้อไมโครเวฟสักเครื่องหนึ่งในห้างเนี้ยกลุ่มคนไทยเนี้ยเขาจะหาข้อมูลมาแบบเยอะแยะมากมายเราต้องมีความรู้รู้นะครับกลุ่มคนไทยเนี้ยจะนิ่งเงียบที่นิ่งเงียบก็คือกำลังคิดอยู่เท่านั้นเองนะครับกลุ่มคนไทยนี้จะไม่ได้ไม่ได้ตัดสินใจในการที่จะซื้อในครั้งแรกนะครับเราใส่ข้อมูลเรื่องสินค้าให้ให้ตอบได้ตรงตรงจุดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อในครั้งแรกแต่เขามีแนวโน้มที่จะไม่ตัดสินใจซื้อในการพบเจอครั้งแรกนะครับโอเคท้ายต่อไปนะครับเที่ยงตรงเป็นระบบนะครับเราไปโน้มน้าวจิตใจเขานะครับเราต้องรู้นะครับว่ากลุ่มคนไทยนี้ครับชอบอะไรที่คุ้มค่านะครับไม่เสี่ยงถ้าจะไปหาเขานะครับถ้านัดคนไทยนี้ครับเขาซีเรียสเรื่องเวลาครับตรงต่อเวลานะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นคนวางแผนทุกอย่างในชีวิตวางตารางงานในชีวิตวันนี้ช่วงนี้ไปไหนตลอดเลยนะครับว่ากลับบ้านกี่โมงถึงกี่โมงเลิกแล้วจะไปไหนต่อถึงนั่นที่นั่นกี่โมงอะไรครับเขาชอบที่จะอะไรที่เป็นระบบระเบียบแบบแผนนะครับเราต้องเล่าเรื่องของสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยให้เป็นระบบ หรือแบบแผน สมมติว่า เราไปเสนอขายของเขาเนี่ยเราต้องเสนอว่า เขาจะซื้อได้ยังไงวิธีการอะไรจ่ายเงินแล้วได้รับของหรือเลยไหมถ้ายังไม่ได้อีกกี่วันได้กำหนดส่งเมื่อไหร่คือต้องเป๊ะเรื่องนั้น <laughs> และเป็นคนที่ตัดสินใจนานด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับ อ่านคน แต่ละกลุ่มนะครับ DISC เนี่ยเราต้องรู้ว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยเป็นคนพฤติกรรมยังไงนะครับพอรู้ พฤติกรรมของเขาแล้วนะครับเราโน้มน้าวเขาด้วยวิธีที่เทคนิคเมื่อสักครู่นะครับคือโอกาสสำเร็จไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องลองพลิกแพลงที่ผมเสนอครับมันเป็นแนวทางว่าเรามีวิธีการที่จะเข้าไปหาคนแต่ละไทป์เนี่ยได้ด้วยวิธีอะไรโอเคครับก็อะไรไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูโอเคครับมีคำถามอะไรไหมครับคือ อ่านคนในห้านาทีเนี่ยก็คือเราต้องรู้ลักษณะอุปสรรคนิสัยของแต่ละกลุ่มก่อนนะครับพอเจอเขาแล้วเรารู้พฤติกรรมลักษณะนิสัยของเขาแล้วเนี่ยเราจะคุยสร้างสายสัมพันธ์กับเขายังไงนะครับตามหลักวิธีที่ผมแนะนำได้เลยอาจจะไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็มีอะไรครับมีคำถามอะไรไหมครับโอเคสมควรแก่เวลานะครับทุกคนในกลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทแล้วก็แนวคิดแนวการทำธุรกิจนะครับโอเคนะครับโอเคครับก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคครับ